สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้พามาชมงานล้างแอร์เซ็นทรัลแอร์นะครับ นี่คือสภาพคอยล์เย็นนะครับที่เราถอดให้เหลือแค่นี้นะ ก็เตรียมพร้อมที่จะทำการล้างนะครับ มาดูสภาพอะไหล่กัน ช่างก็กำลังถอดอะไหล่ออกนะครับถอดมอเตอร์ถอด blower นะครับ ตัวนี้ใช้งานหนักนะครับ บ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับลูกค้าก็จะต้อง สนใจใส่ใจล้างแอร์นะครับเป็น พิเศษนิดนึงนะครับ มาดูสภาพกัน ช้าๆชัดๆนะครับ นี่คือสภาพก่อนล้างนะครับ
เปิดไฟให้น้องหน่อย
นะสาเหตุของน้ำหยดนะครับสาเหตุที่ลมไม่ออกนะ สาเหตุที่ลมออกไม่แรงนะครับแอร์มีกลิ่นอับนะครับ ช่างบอสก็จะต้องล้างแบบถอดเปลือยนะครับล้างแบบธรรมดาไม่ได้ ดูนะครับ เชื้อราตรงนี้เยอะมากๆเลย มาเดี๋ยวมาดูนะครับว่าช่างบอสจะทำให้แอร์สะอาดได้แค่ไหน มาดูกันครับว่าหลังล้างแล้วจะสะอาดแค่ไหนนะครับ
เหม็นอะ
ตัวนี้ก็ล้างแบบง่ายๆนะครับถ้าถอดเปลือยแล้วมันก็จะล้างได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้านในนะครับได้หมดเลย
เอา ไม่
นี่คือสภาพที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ
แต่ว่าตรงนี้
เหมือนเบิกอะไรมาเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับ ถ้าเทียบจากสภาพ ก่อนล้างนะ เดี๋ยวช่างก็จะประกอบนะครับเพื่อ เทสรันนะครับ